ถอดเก็บมาใหญ่
อืมเอาลูกเคย
ไม่ได้เอาพุง
อืม ของเธอ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวปุ้น ขนมจีนกินง่ายๆค่ะมันนี้มาส่งหลาน ก็เลยกินแบบง่ายๆนี่ ส่งเด็กเข้าโรงเรียนเปิดเทอมค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิ
เอานี่ให้ก่อน
อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ขนมจีบ อืม อืม น้ำยากะทิ
นี่น้ำมันมันถอดเก็บมาใหญ่
อืม
มันถอดยังเก็บมาใหญ่
ก็เทออกมันใส่อะไรเป็น นะฮะมาส่งเด็กหน่อย บ้านลูกสาวลูกเคย
ไม่ได้เอาพุง
อืม ของเธอ มันดำหมดแล้วไม่น่ากิน
นี่ละแซ่บ
<laughs> กินเลยพ่อใหญ่แล้วนะ พอแล้วกินอันนี้ก็แบบ เยอะมาก ขนมจีน ขนมจีนเมืองจันทร์ อืม ไม่ได้เอาขากล้องมาไม่ได้อะไรมา ใช่ไหม ช่วยกัน
เอามันก็บอกวางไหวหมอนดอก
ไม่รู้ เครื่องซักผ้าก็มาไว้ในบ้าน บ้านเราของเยอะมาก
อืม แทนที่จะไปไว้ข้างนอก
อืม
อืมแล้ว
อืม
ถอดแสบจ้ะ
อะไร อะไรของมันไม่รู้ของเขาไม่รู้เด็กมันซื้อมาตั้งแต่ไปเที่ยวเนี่ย มันไปเที่ยวเลยกันมา
นี่ยังจะ
แบบนี้มันแกงไม่แซ่บ มันต้องแบบเป็นเส้น กินช่วยหน่อย กลัวไม่ได้กินข้าวเย็นกับเขากินเยอะไป เพราะว่า เขาซีเฮ็ดกับเขาแรงพี่น้องค่ะ นี่อย่าง อ๋อนี่ซุปขนุน
ต้มครับ
อันนี้ ซื้อเนื้อมา ก้อย อันนี้ไก่ ซื้อไก่มาแกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็มาต้มต้มใส่กระวานค่ะเพื่อนพี่น้อง ผักชีน้ำผักชีหัวต้นใหญ่มากเลย ก็เลยแบบกินประทังหิวก่อน ง่ายๆ
ต้มน้ำมันสมก่อน
อืมต้มไม่สมแล้วก็ไอ้ล้วนไก่ไปให้มันสุกๆ อันนี้ผักชีน้ำ งามมาก แต่ ยังไม่ได้ล้าง พ่อใหญ่ฝากล้างสักสองอันหน่อยอยากกินนะ ล้างน้ำให้หน่อย
ขึ้นห้าง
งามใหญ่แห้ง ยอดใหญ่แห้งพี่น้องค่ะ
ไม่ยากเลย
หรือของปลูกมันคือขึ้นบ่ดีปลูกแนวใดก็บ่ฮู้ ปลูกผักบ่ค่อยงามพี่น้อง นี่ไงอันนี้กินได้ไหม
อืมกินพร้อมกัน
กลัวเขาจะมาสามทุ่มแล้วนะเธอ
อืม มันก็พอแล้ว
เออ ถ้าหิวก็กินก่อน ผัก มันต้องใส่น้ำปลาครับผม ซุปบะหมี่ เอาเขาอะไรยัง
วางสันใกล้บ้านของโอกาสเสียตัว
อืมอ๋อคือเนาะ มันก็คือไก่บ้าน แซ่บพี่น้องน้ำยากะทิปกติสิกินแต่น้ำยาปลา ขนมจีนเมืองจันทร์ อืม เนื้อน่ะล้างด้วยนะเพราะว่าที่เขาวางมันไม่เคย
รู้อยู่
ล้างดีๆเลย ล้างเกลือล้างอย่างนี้ สะอาดสะอาดกินทำทำกินเอง อืม แซ่บอยู่นะ น้ำยากะทิ
เออประมาณนะ
อาหารเด็กน้อย พอแล้วพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวมันสิแบบว่า กินน้ำหมูบ่แซ่บคันกินหลายกว่านี้กับข้าวหลายอย่างพึ่งสิเฮ็ดเดี๋ยวพ่อใหญ่สิเตรียมเฮ็ด แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ต้มไก่ใส่กะว่านแล้วก็มีเนื้อลาบเนื้อ ก้อยเนื้อนำค่ะ ขอบคุณค่ะ